กราบนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยที่ มีความเมตตา ทอดกฐินสามัคคีร่วมกับ วัดบ้านทัพพระตำบลสระขวัญอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว กฐินปีหนึ่งก็จำนวนปัจจัยก็ประมาณ 200,000 หรือ 300,000 ประมาณนั้น ก็ได้การก่อสร้างภายในวัดก็มีจุดประสงค์ ที่ทางวัด จะได้บูรณะ โรงครัวที่ มันเก่าหรือทรุดโทรมจากทำให้มันดีก็มีความ เมตตาจากขอบคุณท่านหลวงพ่อ ที่ให้ความเมตตา วัดเล็กๆที่อยู่จังหวัดสระแก้ว เพราะว่าห่างจากความเจริญ กฐินปีหนึ่งก็ได้ ไม่มาก ไม่น้อย แต่ก็พอที่จะสร้างได้ จุดประสงค์ก็อยากให้มีความเจริญ ทางวัดผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการวัด หรือชาวบ้าน ก็มีความร่วมมือร่วมใจที่ดี กับวัดวาอารามณแห่งนี้ ท้ายสุดนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธมีคุณพระธรรมมีคุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะภาระปฏิทานธนสารให้หลวงพ่อ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพกับชาวพุทธ ทั่วประเทศก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ขอขอบคุณ คณะศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมในวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ สาธุ